ครับ สวัสดีครับ สมาชิกอ่า Adverra ทุกท่านนะครับ อ่าวันนี้นะครับแอดมินนะครับมาแนะนำการ ใช้ฟังก์ชันนะครับ แบ่งข้อมูลเป็นชุดและลบข้อมูลซ้ำนะครับ ทีนี้เราจะ เอาข้อมูลมาจากที่ไหนนะครับ คือข้อมูลนี้มาจากการที่เราดึงมาจาก ฟังก์ชันต่างๆนะครับ ซึ่งการดึงเนี่ยเราจะได้ข้อมูลต่างๆของเพื่อนมานะครับ ของคนที่เราไปดึงมานะครับ เราก็จะนำมาแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนอ่าเป็นกลุ่มของข้อมูลเป็นชุดแล้วกันนะ อ่า เดี๋ยวนี้เดี๋ยวแอดมินจะลองใช้ดูนะครับ ก็แอดมินจะไปดึง ข้อมูลของคนที่คอมเมนต์โพสต์จากแฟนเพจนะครับ ตามเวลาที่เลือกนะ เดี๋ยวลองดูนะครับ ก็จะใส่ข้อมูล ไอ ดี ลงไปนะครับ เขาให้ใส่ ไอ ดี โพสต์หรือ ไอ ดี วิดีโอที่ต้องการดึงคอมเมนต์นะครับ เอา ไอ ดี ที่เยอะคนเยอะๆหน่อยแล้วกันนะ ไลฟ์วิดีโอ
วันนี้หนูจะให้ไป หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทพอ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทไม่เลือกสีไม่เลือกลายนะคะ คลาสสี
นี่ก็จะเป็น ยู อาร์ แอล นะครับของวิดีโอแล้วก๊อปมาเลยนะครับ Copy มาแล้วก็ ใส่ ไอ ดี วิดีโอนะ บอกให้ใส่ ไอ ดี นะครับ เราลบออกใส่แค่ ไอ ดี วิดีโอพอนะ ก็ดึงคอมเมนต์และคอมเมนต์ลูก เดี๋ยวลองดึงดูนะฮะ กำหนดเวลาก็วันนี้นะ สแกนดูนะ อ่ะโอเคนะครับ ตอนนี้ก็จะได้ ได้ข้อมูลนะครับของคน ที่ ซี เอฟ นะครับ คนที่ ซี เอฟ วิดีโอแล้วข้อมูลที่เราการใช้นะ เราจะ export เป็น ซี เอส วี นะครับ คลิกตรงนี้นะครับ ปึ๊บ อ่ะ ก็จะได้ข้อมูลของคนคอมเมนต์มานะครับ คลิกเปิด โปรแกรมนะครับ
ก็จะได้ไฟล์ Excel มานะฮะ ก็จะได้ไฟล์ Excel มานะครับ จะมีข้อมูลต่างๆของลูกค้านะครับ หนึ่งในนั้นก็จะเป็น Account ไอ ดี นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้นะครับ
ครับ คลิกตัวอักษร B นะครับ เนี่ยจะเป็นการคลิกเลือกทั้งหมดนะครับ จากนั้นก็คลิกขวา Copy นะครับ
อ่า แล้วก็มาที่ฟังก์ชัน Free Tool นะครับ มา อำนวยความสะดวกนะครับ แล้วเราก็จะมาที่ แบ่งข้อมูลเป็นชุดและลบข้อมูลซ้ำนะครับ อ่า มาที่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็คลิกนะครับ ใส่ ไอ ดี หรือข้อมูลทั้งหมด อ่า หนึ่งบรรทัดต่อหนึ่ง หนึ่งบรรทัดต่อหนึ่งรายการนะครับ ก็คลิกขวาแล้วก็เพจลงนะครับ อ่า ตอนนี้ก็จะได้ข้อมูลมานะครับ แล้วเราก็จะวางลบ account คำว่า account ไอ ดี ออกนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะกำหนดข้อมูลมากสุดนะครับ ต่อชุดเท่าไหร่ ก็สามารถกำหนดได้นะ พิมพ์ได้นะครับ ตรงนี้ ตัวเครื่องหมายนะครับ ตัวระบบก็จะตัดออกเองนะครับ เดี๋ยวเรามาแบ่งข้อมูลเป็นชุดนะครับ แอดมินจะใช้ ห้าสิบ ชุดนะครับ แบ่งเป็นชุดนะครับ แล้วก็ จากนั้นนะครับ ก็คลิกปุ่มแบ่งข้อมูลนะครับ อ่า แบ่งข้อมูลและทำข้อมูลไม่ให้ซ้ำกันนะครับ คลิกนะครับ อ่า จากนั้นนะครับก็จะได้ข้อมูลนะครับ มาตามชุดนะครับ ได้หกชุดนะครับ ชุดละห้าสิบรายการนะครับ แบบนี้นะครับเราก็เอาไปใช้งานต่อได้นะครับ เอาไปเพิ่มเพื่อนหรือเอาไปทำการตลาดต่อนะครับ ประมาณนี้นะครับ ฟังก์ชันแบ่งข้อมูลชุดและลบข้อมูลซ้ำนะครับ ตัวนี้ก็รวมถึงข้อมูลที่ซ้ำเนี่ยตัวระบบก็จะตัดให้อัตโนมัตินะครับ ลองไปใช้กันดูนะครับสำหรับฟังก์ชันนี้นะครับ โอเคนะครับ ใครมีปัญหาอะไรก็สอบถามแอดมินได้เลยนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับผม
ครับฝากไปด้วยนะครับสำหรับโปรแกรมในเครือ Adverra นะครับสี่โปรแกรมนะครับ ช่วยทำการตลาดออนไลน์นะครับชวนคนมาดูไลฟ์สดนะครับ ดึง ไอ ดี อ่าชวนคนมาถูกใจแฟนเพจอ่านู่นนี่นั่นเยอะแยะนะครับ มากกว่า ห้าสิบ ฟังก์ชันนะครับ แล้วก็ App Post นะครับ โปรแกรม Auto Post กลุ่มนะครับ สร้างกลุ่มคอมเมนต์กลุ่มตั้งเวลาโพสต์ได้นะครับ แล้วก็โปรแกรม Adverra Sale นะครับ ฝ่ายไลฟ์สดนะครับ เรามีบอทนะครับช่วยในการ ซี เอฟ แล้วก็มีสต็อกสินค้าให้นะครับ Adverra Chatbot นะครับ เราก็จะมีบอทช่วยรับออเดอร์ทาง inbox ทางข้อความได้นะครับ สามารถตอบคำถามลูกค้าตาม keyword ได้นะครับ ลูกค้าสนใจโปรแกรมไหนนะครับ ต้องการใช้โปรแกรมช่วยในการทำการตลาดออนไลน์นะครับ เลือกใช้ Adverra ครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ